สวัสดีค่ะ จะมีใครมาดูเราไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามารอท่านนายกแล้วคะ มาถึงจนได้ โดนตำรวจไล่ล่ามากว่าจะมาถึง อ่า อะไรอะศาลาประชาคม เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู เดี๋ยวนายกมันจะมาลงรถตรงนี้
ใกล้แล้วเว้ยสำนัก
นะ
นายกรัฐมนตรีมาแล้วเว้ย
ค่ะ
เอ้าป้ามาแล้ว
นะนายกใกล้มาแล้ว ใกล้แล้ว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  เดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ตรงตรงใกล้ๆเนี่ย ไม่รู้จะถูกตำรวจล็อกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ตรงถนนเนี่ยเดี๋ยวจะกระโดดขวางรถนายกเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ตะโกนแล้ว ใกล้มาแล้วใช่ไหมใกล้มาแล้วใช่ไหม
ยังไม่มา กินข้าวกับพระอยู่
ที่ไหน
วัตถุกฐิน
บ้าเหรอมันเป็นอิสลามมันกินข้าวกับพระได้
อะไรนะ
ว่ามันเป็นอิสลามกินข้าวกับพระ
ใครอิสลาม
ใครใครเป็นอิสลาม
บ้างง แล้วมากี่คนเนี่ยทีมงานนี่ใช่ไหม
นี่เขา
นี่ไม่เกี่ยวนะ
นี่เขา นี่เขา
อ๋อนี่เรามาแค่สองคน
เออโหสองคนก็พอแล้วพี่
อ๋อ
โอ้ยมาอีกหลายคนแต่จะบอกทำไม
สองคนก็พอแล้วสองคนสองคนนายกก็สั่นสะเทือนแล้ว
อะไร อะไร
ไม่ใช่อีกหลายคนยังอยู่ข้างบนบกกับบนน้ำ
เออ
อยู่บนบกบนน้ำใช่ไหม
ตรงนี้เข้าถึงนะ เข้าถึงนะ เดี๋ยวมันจะต้องลงรถตรงนี้แหละ เดี๋ยวมันจะต้องลงรถตรงนี้ หรือไม่เนี่ยมันมาทางเนี้ย เดี๋ยวจะกระโดดขวางรถนะเนี่ย เนี่ยมันมาตรงเนี้ย เดี๋ยวจะกระโดดขวางรถมัน นี่กว่าจะเข้ามาได้ก็โหย ตำรวจจะมาอุ้มอ่ะ จะมาหิ้วไปหลายรอบอ่ะ ยังดีมีพี่ ป้านาเสื้อแดงด้วยกัน เขาเดินออกไปรับตรงตลาดตรงตลาด ถึงได้รอดเข้ามานะ ไม่งั้นโดนตำรวจหิ้วไปแล้วเนี่ย โอ้ยนานอ่ะ อย่างนี้เดี๋ยวหยุดไลฟ์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมันมาก่อน เดี๋ยวจะได้เจอภาพสนุกสนุก